ຕົ້ມရ ᱮ ແຫນອະລုံးတရားລົງວ່າຫນຶ່ງສິບຕົ້ມສະກະບ ્યો ມາສາມາລໍຕິນນານຫນޭເທມອະຕົ້ມຢູ່ໄດ້ສະກະລົງກໍເບແທ່ປິວ່າຕິນຄາໄປດາບໍນໍສາມາລໍຫນຶ່ງໃຕ້ປ ્યો ໄດ້ຫາດີຕິນນານເທມມາຈ້ອງຕາດີອະຍາຊົງເມໄດ້ເມພົ້ນຕີກໍເບແປນປິດໍມາກໍລາຕິນຈາໄປດາຄືແຕ່ແຕ່ຈົກຫມູລໍຄິຍໍມາຕີຊາໄດ້ຄ້າຍສະກະບ ્યો ຕັດຊິນແດຕໍຊິນແດສໍລູຊິຫັ້ນສະກະລົງດີກ້ອງກ້ອງໄປຊິນແດສໍລູຈົນ โทรศัพท์การถไปแสงเงินโตมโหตังอเชเวลาเย <ê. S 2> น้ำอาซาอาสาอาหารอินจีเสื้อพัผ้ารองเท้าซาโอสมุดแยะหนังสือกยงนิวชีดบลาซาโอโกสมุดร,รูปเยอะเลยภาษาโอโกข,ข่าจ้าร้อนหนังสือรูปเยอะเลย บอบป็นปักกาเคเดินสอจสบวยโตถทานคงเก้าอี้แตงเเชเพื่อนมิตาสุครอบครัวและถนนเีตลาดอัลงานเซยงโรงพยาบาลเซยาเซสซ ร้านขายยาสยาวหมอตุนาบิวพยาบาลลาซาเงินเดือนเราอาค่ะค่าแรงแบนธนาาาเจีชูแกะห้องน้ำมีโบแกะห้องครัวกะเดงเตียงจีวีทีวีคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตจังตานักเรียนสยยครูติงแกนซาบทเรียนเจ <ช S 1> ตำรวจเตยีนเครื่องบินตา<อ>งภูเขาเตินเลทะเลประกรันจานคือประก,ระระกรันมาอเมีมื่อวาีเนี่ยประกันภยถ้าไม่เท้ากัประกันยายกูจานึขออกไหม โอปะกังลงมันกุ๊ดเตียวเนี่ยเท่ได้ปะกังลงเนเนจีตาโกชามรู้ขอเลยพี่รอโหฮีอีเท่ได้พัดเต๊เล่โกขาจารอโกวายิหลุเปียเลยเนาะสมารุเมียมาตะกะรอปะกังเลยเปียวเปียวเลยปอเนาะดาใบแม้ตูโลกกาโตมิวคว๊ายเต๋อตานชามถ้วยซงช้อนอีแคว่แก้วน้ำโอหม้อแทงแคว่แก้วแหมเม้ข้าว ငပိရေနမ်ဖိငပိရေကတော့အမျိုးမျိုးရှိတယ်ပေါ့เนาะစမတို့မြန်မာဟိုငပိရေဆိုရင်ထိုင်းတွေကတော့သူတို့ကငပိဆိုရင်တပိရှိတယ်เนาะအာပြီးတော့ငပိအေးဖြောဓာတ်တဲ့မှာသွမ်တမ်လို့ပါတို့ထဲတဲ့ဟာကိုပါလာလို့ခေါ်တယ်အေးဖြောဖြောလေးဖြစ်တဲ့ဟာပေါ့เนาะအဲ့ဒါကိုအာပါလာလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်ငပိဆိုရင်တော့မျိုးရှိတယ်နမ်ဖိဆိုလို့ချင်ထောင်းထားပြီးသားဟာတွေကိုနမ်ဖိလို့ခေါ်တာပေါ့เนาะတကြံน้ําตาลပတိအနားပလမိုင်း อเลงานโกมันนีบริษัทอาจุยนี่การสมาลูกค้าสีเตย้อนถูเเตกันเมคลีสวยเนยแม่ค้าเจ้าจารีสโรูช่พ่อค้าหลุดตรงเนาะแมนจเจอผู้จัดการและเท่าแมนจเจอผู้ช่วยผู้จัดการเดมิ <Amen. S 1> ดวงอาทิตตุกาวันอาทิตย์ในตาูเด็ยวเนาะ ลาเมดวงจันทร์ตัวมหัศจรรย์เจดาวกลางเกินฟ้าโมฝนเล่เน่แม่น้ำชาวคลองแก่สะอุปมาสระน้ำเย่เย่กู้ก่งสวยสาวว่ายน้ำแต่ดอกไม้เห็นดีเห็นเยอะอูกังหวาตัวตมหัศสรรย หน้าหน้าสเปนผมหน้าหู่ยลโลตานักขาวจมูกปากแย่ปากตัวฟันชาลิ้นเล็บคอกะโคงไหล่และม้าแขนและมือและมะนิ้วโป้งและนิ้ว นิ้วชี้และขะเอนิ้วกลางและแต่เจนนิ้วนางและแต่นิ้วก้อยชียมแบะหน้าอกตมมหอกหน้าจอหลังแหวบายท้องชีด้าขาชีเท้าตโมอย่างไรเลยเบื่อต่เฉ่ยนนาะตีนเนาะนั่นหัวใจอาาเอ กระเพาะอาหารการถ <ลด S 2> เบสการถเมนีเยทารถไฟเลเยงเครื่องบินแซเบงจจัก,กรยานแรงถนนเดาสะพานซ<ส>ีน้ำมนันเจมมาดูคนขับรถ တားလေးတွေကနေ့စဉ်သုံးစကပြောတယ်။နံအလုံးတရာဖြစ်တယ်။သိချင်တဲ့နံတွေရှိရင် comment မှာမှတ်မိလေးလာပေးပါနော်။ဗီဒီယိုနဲ့လုပ်ပေးပြန်ပြပေးပါမယ်။